ครับผมพามาดูงานติดตั้งอินเตอร์งานดัดนะครับ พร้อมเปลี่ยนหม้อน้ำปิเนียมแล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับ กำลังติดตั้งนะครับ พัดลมไฟฟ้านะ เนียนมากไอดีไอดีสร้างนะครับคันนี้ เก็บสายแอร์หลบด้วยนะครับท่ออินเตอร์ครับทรงก็จะสวยๆแบบนี้เลย ฝั่งแอร์โฟครับ ขายึดกองหลักที่ดีนะครับ แม็กเก่าครับ ลูกค้ามาไกลจากชลบุรีนะครับ นั่งรออยู่ แล้วก็มีรีแมพด้วย เดี๋ยวพาไปชมตอนวิ่งกันครับ มันจะแรงแค่ไหน อ่า test ได้เลยพี่ลอง ไงครับ
ได้พี่
ได้พี่
ได้ได้ เดินดี
<laughs> คือขอเอาเอาอารมณ์เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
ไม่ค่อย ไม่ได้ไม่ได้ขับแบบนี้บ่อยนะ
<laughs>
นานๆขับที
ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ครับ
คนละเรื่องคนละ feel เลย ครับ
มาเร็วเลย
ขี่ไปก่อนขี่ไปเรื่อยๆพี่ขี่ไป ดู feel รถคันเร่งเป็นไง
เบา
เบาเลย นี่ ดีแม็ก ยู หนึ่ง นะครับคันนี้เข้ามาติดตั้งอินเตอร์นะครับ อินเตอร์พร้อมเอ่อหม้อน้ำแล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับนะครับแล้วก็มี รีแมพ ก็จัด step ใช้งานให้นะครับไม่มีควัน ขับสบายครับ ควันไม่มีนะครับจูนแบบไร้ควันนะครับแรงไร้ควัน ประมาณนี้ ลองรถกันดึกๆนะครับไม่มีรถนะครับ โล่งๆเลย ลูกค้ามาจากชลบุรีนะครับยอมใจเลยครับมาตั้งแต่สิบโมงโอ้โหเพิ่งเสร็จ ยอมใจครับยอมใจ จัดให้ครับเนียนๆ โอเคครับผมสนใจก็เข้ามาได้ครับเก้าช๊อปเทพรักษ์